วันนี้ ที อาร์ คาขอจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เลย ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ออกรถวันนี้จองเงินเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ บุฟเฟ่เหมาจ่ายไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยา ที อาร์ คานะคะ และตอนนี้นะคะเยาก็อยู่ที่ ที อาร์ คาร์รถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม ค่ะ บริษัทรถยนต์มือสองที่เปิดดำเนินการมามากกว่า ยี่สิบ ปี และมีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยค่ะ เราอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วลูกค้าซื้อรถได้อย่างมั่นใจเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเยาก็มีรถดีๆ มานำเสนอเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอจัดเป็นรถหรูระดับผู้บริหารใช้งานไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota CAMRY สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า ค่ะบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เขาดีไซน์ใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในด้านหน้านะคะ โอ้โหหรูหรามากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในและรอบคันของ Toyota CAMRY รุ่นนี้กันเลยค่ะ สำหรับ Toyota CAMRY รุ่นนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกเยาบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เม็ดสีของเขานะคะ สีเดิมบางทั้งคันแน่นอนค่ะ ขับไปนะคะมีแต่คนมองแน่นอนนะคะ ดูมีภูมิฐานแล้วก็หน้าที่การงานดีมากเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้าของ Toyota CAMRY รุ่นนี้นะคะอย่าบอกเลยว่าสวยสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะคะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะไฟตัดหมอกก็มาพร้อมกับ แอล อี ดี และระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ถึง สอง จุดกันไปเลยค่ะเรามาชมภายในห้องเครื่องของ Toyota CAMRY คันนี้กันเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียว ภายในห้องเครื่องนะคะเราบอกเลยว่าสวยสะอาดค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแน่นอน และความเดิมๆของเขานะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ ไล่ขึ้นมาบนฝากระโปรงนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลย ฉนวนกันความร้อนของเขานะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย ไม่มีฝุ่นดินแดงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องความเดิมๆของรถ Toyota CAMRY คันนี้กันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เริ่มจากน็อตซอกประตูนะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยแกะขยับแน่นอน เดิมๆจากโรงงาน และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านข้างประตูตรงนี้ลูกค้าขาบอกเลยว่าดูกันง่ายๆ นี่เลยแกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยงามแบบนี้ ไม่มีรอยยับรอยย่นแน่นอน แสดงว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียนมาแน่นอนจ้า ตอนนี้นะคะเราได้มานั่งภายในรถ Toyota CAMRY สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าภายในของเขาเปลี่ยนโฉมจากรุ่นก่อนหน้านี้เยอะมากๆเลย และดีไซน์สวยมากๆนะคะพวงมาลัยของเขาเนี่ยหุ้มหนังอย่างดีไม่มีริ้วรอยรอยถลอกเลยนะคะ และมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยสั่งการด้วยเสียงได้เลย คันนี้นะคะมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้หมดแล้วนะ ได้เป็นหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสค่ะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมี navigator ให้ด้วยนะ รุ่นนี้แอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาแล้วค่ะเกียร์ของเขานะคะโอ้โหริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆ ได้เป็นเกียร์ถุงหุ้มหนังอย่างดี และมีระบบเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ให้ด้วย เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดกันเลยทีเดียว และใครนะคะที่ขี้ลืมสายชาร์จโทรศัพท์นะคะ บอกเลย Camry คันนี้ตอบโจทย์มากๆ เขามีแท่นชาร์จนะคะแบบไร้สายให้ด้วย เพียงลูกค้านะคะกดเปิดนะคะแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้เขาชาร์จให้แบบอัตโนมัติได้เลยค่ะโอ้โห เวลาเยามานั่งนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ Camry คันนี้เหมาะมากสำหรับรถผู้บริหารนะคะ นี่เลยเบาะแน่นๆแบบนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มี memory เบาะให้ด้วยค่ะ เบาะนี้ได้เป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังของ Toyota Camry นะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องความกว้างอยู่แล้วนั่งสบายมากๆเลย และด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวร้อนมีแอร์แยกด้านหลัง และมีที่ชาร์จแบบแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่มีที่พักแขนให้นะคะที่วางแก้วน้ำให้ถึง สอง จุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Toyota Camry รุ่นนี้นะคะยังบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ ด้านท้ายนะคะเป็นโลโก้นะคะ Toyota Camry เป็นแบบ สาม มิติแบบนี้เลยนะคะ และไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วด้วย และระบบความปลอดภัยค่ะ ให้เซ็นเซอร์ถอยมาถึง สี่ จุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะปุ่มเปิดเขาจะอยู่ตรงนี้นี่โอ้โหเด้งขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับภายในด้านท้ายนะเราบอกเลยว่ากว้างมากๆเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะได้ สามถึงสี่ ใบเลยค่ะกว้างมากๆไม่มีกลิ่นอับแน่นอนและด้านท้ายของเขานะคะเครื่องมือต่างๆแม่แรงต่างๆอยู่ครบเลยนะคะมีพลาสติกปิดให้อย่างดีและยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ บอกเลยนะคะวันนี้เทียค่ะขอจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เลย ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ แต่วันนี้ทางเทียคาขอจัดโปรโมชั่นให้ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ และรถคันนี้นะคะได้เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ออกรถวันนี้จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ นาน สาม ปี ฟรีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนาน สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล และขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึงเจ็ดก้อนจากเยอรมันไปให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจแล้วนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า แปด แปด เก้า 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 หรือจะทัก inbox ที่เพจ Facebook รถมือสองเทียคา ไลน์ แอด แอดเทียคากันเข้ามาได้เลย และช่องทาง YouTube ของเรารถมือสองเทียค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย